ต้องเป็นใหญ่ นั่นแหละตื่นหรือยังนี่ ตาสว่างหรือยัง สว่างอาซาหรือโอโร <laughs> ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าในวันนี้นะคะเราคงลืมไม่ได้เมื่อปีหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะสถานการณ์ เป็นการสั่งฆ่าสังหารหมู่ประชาชนอย่างเลือดเย็นนะคะของครอบครัวอำมาตย์ ที่มันสั่งฆ่าประชาชนเหตุเพราะว่าประชาชนตาสว่างแล้วรู้ว่าสันดานมันเป็นอย่างไร อย่ายุเสียให้ยากให้ฉันจัดหนักจัดหนักเรื่องอะไรเดี๋ยวฉันไปอยู่แถวคลองเปรมนะมันจะยุ่ง อย่าฝันว่าเราจะหลงคำว่าจัดหนักจัดหนักรับรองได้ว่าไม่หลงละเลงแล้วไม่หลงตัวเองแล้วก็ไม่เคยกดขี่และเหยียบหัวประชาชน นะใครจัดหนักจัดหนักก็จัดไปแต่เราจะไม่หลงเด็ดขาดช่วงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่ทนายอีกหนึ่งท่านทำงานแบบจัดหนักจัดหนักทำหน้าที่เป็นทนายให้กับธิดาตอร์ปิโด ขอเสียงปรบมือให้กับทนายประเวศประภานุกูลค่ะ
เออสวัสดีครับ วันนี้นี่คือในแง่หนึ่งมันคือวันวันครบรอบของของเหตุการณ์เมื่อ สิบเก้า พฤษภาเมื่อปีที่แล้ว จริงๆแล้ว วันนี้เมื่อปีที่แล้วผมนอนดูทีวีอยู่กับบ้านนะครับ เออสิ่งที่อยากจะพูด ถึงในในจุดหนึ่งก่อนเนี่ยมันมันก็ควรจะพูดถึงไอเหตุการณ์ในช่วงนั้นบ้างนะฮะเอาเป็นว่าบางส่วน ผมมีสำนวนคดีของ ดี เอส ไอ อยู่บางส่วน นะครับเป็นคดีที่ ดี เอส ไอ ตีคืน ตีคืนให้ให้ตำรวจท้องที่บอกว่าให้ไป ร้องศาล เอ่อเปิดการไต่สวนหา สาเหตุการตาย จะว่าสาเหตุการตายก็ไม่เชิงแต่ว่าหาคนที่ฆ่าคนที่ยิง ในเหตุการณ์ช่วงเมษาพฤษภาเมื่อปีที่แล้ว สำนวนของ ดี เอส ไอ ที่ตีกลับที่ผมมีอยู่เนี่ยมันมีอยู่ สิบสำนวน นะฮะ ศพจำนวนคนที่ถูกยิงในสิบสำนวนเนี่ยคือบางสำนวนก็มีสองบางสำนวนก็มีหก และหนึ่งในนั้นนี่ก็คือหกศพวัดปทุมคงคาเอาเอาโทษนะวัดปทุมวนาราม นะ เออทำไม ดี เอส ไอ ถึงตีกลับ สำนวนหก หกสิบสำนวนสิบหกศพเนี่ยนะ มีอยู่ในนั้นคือสิบสามสิบสามศพ นะฮะในสิบสำนวนเนี่ยที่สรุปออกมาว่า ตายเพราะการกระทำของ เจ้าพนักงาน นะ ตายเพราะการกระทำของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติหน้าที่ตามราชการ พูดง่ายๆก็คือถูกทหารยิง แล้วก็มีหลักฐานในสำนวนที่ชัดเจนในหนึ่งคดีในนั้น คือนักข่าวญี่ปุ่น มีคนเห็นขณะที่คุณมูราโมโต้ถูกยิงล้มลงเนี่ยมีประกายไฟแลบออกมาจากปากกระบอกปืนทหาร แถมด้วยภาพในซีดีเอ่อในแผ่นนะฮะในกล้องของคุณมูราโมโต้ซึ่งแบกอยู่ในขณะขณะที่ถูกยิงเนี่ย ก็ถ่ายไปที่ทางแถวของผู้ชุมนุม ซึ่งอยู่ในแนวเดียวกัน นั่นหมายความว่าคุณมูราโมโต้ถูก เอ่ออยู่หันหน้าไปทางแนวของทหารซึ่งหันหน้าชนกับทางผู้ชุมนุม คุณมูราโมโต้ถูกยิงที่หน้าอกข้างซ้ายทะลุออกหลัง รักแร้ทางขวา หลักฐานมันเถียงไม่ออกครับว่าทหารยิงแน่นอน จริงๆแล้วทั้งเก้าสิบเอ็ด หรือเก้าสิบสองศพเนี่ยทุกศพแทบจะสรุปได้เลยว่า ถูกยิงด้วยกระสุนความเร็วสูง นะครับ ในสำนวนของของ ดี เอส ไอ สิบสำนวนเนี่ย มีอยู่หนึ่งสอง แปดศพ ที่ถูกยิงด้วยกระสุนจุดสองสองสาม จุดสองสองสามนี่มีเรียกอีกชื่อหนึ่งคือห้าจุดห้าหกมม หรือหกจุดห้าหกอ๋อผมไม่ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะทางนมมเนี่ยแต่ว่า เป็นขนาดจุดสองสองสามซึ่งกระสุนขนาดนี้ก็คือกระสุนของ เอ็ม สิบหก ใช้กับ เอ็ม สิบหก หรืออาก้าเท่านั้น ก็คือ ทหารยิงนั่นเป็นกระสุนปืนจากเอ่อ ปืนสงคราม ของทหาร แล้ว ที่ว่า ดี เอส ไอ ตีกลับเนี่ย นะฮะ ตีกลับไปให้ พนักงานสอบสวนท้องที่ก็คือตำรวจท้องที่ส่งสำนวน ให้เปิดร้องขอต่อศาลให้เปิดเพื่อไต่สวนหาคนฆ่าเนี่ย ทางทางศัพท์ชาวบ้านเราก็จะเรียกว่าง่ายๆว่าการไต่สวนสาธารณะ นะจริงๆแล้วตามกฎหมายเนี่ย เขาเขียนบอกว่าให้พนักงานสอบสวนเป็นคนยื่นคำร้องกับศาล ร่วมกับพนักงานอัยการ ดี เอส ไอ ก็เป็นพนักงานสอบสวน คำถามคือแล้วทำไม ดี เอส ไอ ไม่ทำเอง คำตอบมันก็ชัดเจนว่า เป็นการเตะลูกออก สุดท้ายมันก็คือดองเรื่อง ทุกวันนี้ถ้าเปิดศาล นะร้องขอต่อศาลเปิดศาลไต่สวน มันก็จะออกมาว่า มันก็จะต้องมีการสืบต่อไปว่า ใครเป็นคนยิง ยิงด้วยคำสั่งของใคร และคำสั่งมันก็จะต้องขึ้นไปเป็นทอดๆจากพลทหารซึ่งเป็นคนยิงไปถึง ในสิบในสิบในจ่าในหมู่ขึ้นไป เอ่อ ผู้หมวดนะระดับบังคับหมวด ผู้บังคับกองร้อยผู้บังคับกองพันจนถึงนายพล สุดท้ายก็คือแม่ทัพหรือว่า อาจจะผบ.ทบ.แล้วใคร ที่อยู่เหนือตรงนั้น ผู้อำนวยการสอช คนที่ออกคำสั่งเซ็นคำสั่งให้สถานการณ์ฉุกเฉินคนที่เซ็นคำสั่งให้ ให้มีการสลายการชุมนุมนะฮะที่เรียกกันว่ากระชับพื้นที่เนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบ ใน ถ้าการมีการเปิดไต่สวนสาธารณะเมื่อไหร่ มันก็จะมีหลักฐานตรงนี้ นี่คือเหตุผลที่ ดี เอส ไอ ไม่ทำเองแต่ว่าเตะ เตะเรื่องออกเตะลูกออกส่งกลับไปให้ทาง ตำรวจท้องที่ เออลักษณะอีกเหตุผลหนึ่งที่ ดี เอส ไอ เตะลูกออกไปนะก็คือเหตุผลที่เขารับคดีกลุ่มนี้มาทำ ดี เอส ไอ ไม่ได้ต้องการไม่ได้ ไม่ได้ต้องการที่จะรับคดีกลุ่มนี้เองแต่ว่ามารับมาด้วยสองเหตุผลคือเขารับคดีก่อการร้ายนะที่พูดง่ายๆภาษาชาวบ้าน ก็คือเป็นคดีที่ถ้าศัพท์กฎหมายมันก็จะยาวอย่างเช่นว่าเอ่อผู้กระทำต่อรัฐ นะต่อ เจ้าหน้าที่ของรัฐเอ่อผู้กระทำเอ่อผู้ฆ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือประชาชน เพราะฉะนั้นนี่ เขาการที่เขากับอีกอีกอีกอย่างหนึ่งที่เขารับมาก็คือเป็นหนังสือจากสอชบอกให้ ดี เอส ไอ รับคดีกลุ่มนี้ทั้ง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ศพเนี่ย วัตถุประ วัตถุประสงค์นะเพราะเมื่อดูตรงนี้วัตถุประสงค์ของ ดี เอส ไอ ที่รับ คดีกลุ่มนี้ก็คือเพื่อมาหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าที่ตายไม่ใช่ฝีมือทหารแต่เป็นพวกเสื้อแดงเรายิงกันเอง แต่สุดท้าย จากการสอบสวนเขาเองมันก็สรุปออกมาเนี่ย สิบสำนวนสิบสามศพว่าฝีมือทหาร เจ้าหน้าที่ของรัฐ ดี เอส ไอ จำนนด้วยหลักฐานของตัวเองจึงต้องส่งสำนวนกลับให้ตำรวจครับ ผลของการส่งสำนวนกลับให้ตำรวจก็คือเท่ากับดองเรื่องมันก็เลยดองกันอยู่ทุกวันนี้ นะ เออประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดที่ในวันนี้นี่ก็คือ ในจุดที่ปัญหาของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะฮะ การพูดถึงแค่ตรงนี้เนี่ยที่จริงแล้วในมันเป็นเรื่องการพูดถึงกฎหมายนะครับไม่ใช่ตัวบุคคล การเรียกร้องให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นการเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมาย ไม่ใช่เป็นการเรียกร้องให้เปลี่ยนระบบการปกครองของประเทศ ไม่ใช่เป็นการเรียกร้องให้เปลี่ยนระบบประมุขของประเทศ แต่ คนที่เรียกร้องในตรงนี้เนี่ยจะถูกป้ายสีทันทีเลยว่าล้มเจ้า มันทำไมกัน มาเกี่ยวอะไรกัน คุณกลัวอะไรนักหนากับการการการในจุดตรงพวกนี้ เออสิ่งที่ที่หนึ่งหนึ่งสอง นะฮะส่งผลมาอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ เหตุอันนี้คือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องต้อง เหตุผลหนึ่งในการที่เราเรียกร้องให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง คงคงได้ยินกันพูดกันมาเยอะแล้วว่าเป็นเป็นสิทธิในการพูดสิทธิในการแสดงความเห็นหนึ่งหนึ่งสองนี่กดเอาไว้ไม่ให้แสดงความเห็นนะครับ ในอีกด้านหนึ่งของการห้ามแสดงความคิดเห็นเนี่ย มันก็คือเท่ากับการห้ามรับรู้ข่าวสารด้วย ข่าวสารในบางเรื่องที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ที่เปิดเผยกันแพร่หลายกันในอินเทอร์เน็ต นะอย่างอย่าง อย่างงบประมาณ ของรัฐที่ตั้งให้กับ ค่าใช้จ่ายของของสถาบันพระมหากษัตริย์ เปิดเผยได้ไหมแต่ถ้าใครพูด ก็อาจจะโดนหนึ่งหนึ่งสอง กิจการของทรัพย์สำนักงานสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์รายได้ของสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เรา ในฐานะประชาชนเนี่ย เราบางทีเราก็อยากจะรู้บ้าง หรือเปล่า แต่ว่า ถ้าพูดเมื่อไหร่ คนพูดก็โดน แล้วก็ลักษณะอย่างหนึ่งของมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่มันจะมีการขยายความที่ที่จะไปไปข้ามไปเรื่อย นะครับ ตัวเอ่อตัวกฎหมายเองคุ้มครองแค่บุคคลแค่สี่คน แต่ว่า มันมีการตีความขยายความโดยศาลโดยตำรวจโดยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย องค์กรไหนก็แล้วแต่ นะ หมายถึงว่ามัน เอ่อตีถูกตีความไปถึง คนอื่นสิ่งอื่นที่ที่ที่พอคนวิจารณ์เขาเนี่ยนะ ก็โดนไปด้วยล่าสุดที่เห็นก็คืออาจารย์สมศักดิ์ เจมส์ธีรสกุล เป็นจดหมายที่ตอบเอ่อถึงเปิดจดหมายเปิดผนึกถึงเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ซึ่ง ซึ่งไม่ใช่บุคคลที่ ที่อยู่ในมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่คุ้มครองเลย อีกอย่างอีกปัญหาหนึ่งที่เห็นชัดๆของของ ของมาตรานี้นะฮะคือการใช้กฎหมาย คือพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยพูดพวกเราเนี่ยมักจะคิดถึงไอ้คำว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมักจะคิดไปถึงตำรวจอัยการ แต่สุดยอดของ กระบวนการยุติธรรมก็คือศาล นะฮะ ทัศนคติของศาลเนี่ยมันมีผลต่อต่อการการดำเนินคดีในข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง เออขอขอเข้าเรื่องทางกึ่งกึ่งวิชาการหรือทางวิชาการนิดหนึ่งการการ การทำคดีอาญาในศาลเนี่ยจะต้องพิสูจน์ว่าจำเลยกระทำความผิดนะฮะอันนี้เป็นหน้าที่ของโจทก์ ต้องหาหลักฐานมา ไอ้คำว่าการกระทำความผิดเนี่ยมันมันมันค่อนข้างกว้างการพิสูจน์ตัวนี้ เอาเบื้องต้นก่อนว่าพิสูจน์ว่าได้กระทำหรือเปล่า ในในกรณีข้อข้อหาหนึ่งหนึ่งสองก็คือพิสูจน์ว่าพูดหรือไม่พูดก่อน เคสของดาตอร์ปิโดเนี่ย เรามักจะคิดไปถึงว่าคำพูดของดา มันเข้าข่ายไหม แต่เราลืมเลยเรื่องหนึ่งว่า แล้วดาพูด ในสิ่งนั้นหรือเปล่า ในศาลคดีของดาเนี่ย นะครับความที่ดาไม่ได้รับการประกันตัว เอ่อพอขึ้นศาลสืบพยานวันแรกผมแถลงศาลค้านเลยว่า ไม่ให้รับฟังซีดีบันทึกเสียง ที่ที่อัยการใช้อ้างเป็นพยาน นะครับ และเหตุผลที่ดาไม่ได้เอ่อที่เหตุผลที่ค้านเพราะว่า ส่งเข้าไปแล้วเนี่ยการที่ดาไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ย ก็คือดาไม่สามารถเปิดได้เพราะระเบียบการของคุกนี่ไม่ให้เปิดไม่ให้เปิดฟัง ก็คือไม่ได้เราไม่มีโอกาสได้ฟัง ซีดีก่อนว่าเป็นบันเสียงซีดีบันทึกเสียงของเราเราพูด อย่างนั้นจริงหรือไม่เราไม่มีโอกาสได้ตรวจสอบความถูกต้องของซีดี พอผมแถลงค้านตรงนี้ศาลหาไม่ถามอัยการว่าเรามีประจักษ์พยานไหม อัยการก็อ้ำอึ้ง พอเห็นเอ่อพออัยการอ้ำอึ้งศาลก็สั่งอัยการบอกว่า เอาเครื่อง มาเปิดซีดี นะในวันรุ่งขึ้น ผมก็ค้าน แต่ศาลก็ไม่ฟังหรอก สุดท้ายก็คือเปิดซีดีใช้อัยการเอาเครื่องโน้ตบุ๊กมา ตามที่ศาลสั่งแล้วก็เปิดซีดีบันทึกเสียงนั้นต่อหน้า ดา โดยที่ดาไม่ไม่ได้เต็มใจนะฮะแต่ว่าตรงนี้มันก็คือว่า สภาพของ ของการที่คนที่ไม่รับประกันตัวก็คือนักโทษเพราะนั้นต้องอยู่ แล้วก็ศาลก็ใช้เหตุผลนี้ในการที่ว่าเปิดซีดีเนี่ยมารับรับฟัง เป็นหลักฐาน มามารับฟังว่าซีดีเนี่ย บันทึกเสียงเนี่ย เชื่อว่าเป็นเสียงการซีดีบันทึกเสียงของดาจริง แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักฐานมาลงโทษดา นี่นี่คือ เอ่อแล้ว อีกประเด็นหนึ่งนะฮะในในส่วนของของเรื่อง การดำเนินคดีในข้อหาหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็คือที่พวกเราเรียกกันว่าการประกันตัวศัพท์ทางกฎหมายคือการปล่อยตัวชั่วคราว โดยหลักแล้วเนี่ยต้องปล่อยทุกคดีนะครับ ตามตามหลักกฎหมาย ต้องให้ประกันตัวทุกคดีเพราะถือว่า ก่อนที่จะมีการพิสูจน์ ก่อนที่จะมีการนำสืบพยานหลักฐานอะไรทั้งหลายแหละจำเลยผู้ต้องหายังเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ จะต้องปฏิบัติอาจจะปฏิบัติต่อจำเลยเนี่ยเหมือนกับผู้ ผู้กระทำความผิดแล้วไม่ได้ แต่ การไม่ให้ประกันตัว ของศาล นะในคดีของของดาเนี่ยศาลให้ผลว่า เอ่อพิเคราะห์แล้วเห็นว่าความผิดตามฟ้องมีอัตราโทษสูง นะเขาเขาก็ก็ แล้วก็จะตามด้วยว่าตามพฤติการแห่งคดีและลักษณะการกระทำนำมาซึ่งความเสื่อมเสียสู่สถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เทิดทูนและเคารพสักการะ ตามพฤติการแห่งคดีและลักษณะการกระทำ หมายความว่าอะไรครับการที่ศาลให้ผลอย่างนี้ ก็คือศาลเชื่อแล้วว่า จำเลยก็คือดาเนี่ยได้กระทำแล้ว ทั้งที่ยังไม่มีการสืบพยานยังไม่มีการพิสูจน์ยังไม่มีคำพิพากษาแต่ศาลเชื่อแล้ว ลักษณะนี้ตอกย้ำมาด้วย การคำสั่งเหตุผลที่ไม่ให้ ประกันตัวคุณสมยศ ใช้คำพูดเหมือนกันเป๊ะเลย นะส่วนส่วนต่างกันตอนต้น แล้วก็ ที่ข้อเห็นว่าคดีอัตราโทษสูง นะความ ตามข้อหาเป็นความผิดเกี่ยวความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร และต่อองค์พระมหากษัตริย์ พฤติการแห่งคดีและลักษณะการกระทำความ และพฤติการแห่งคดีและลักษณะการกระทำนำมาซึ่งความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพเทิดอันเป็นที่เคารพเทิดทูนเอ่อ ทูตทูลและเคารพสักการะ นะกระทบกระเทือนจิตใจต่อประชาชน คือ เป็นลักษณะการให้ผลที่ส่อถึงถึง ทัศนะของศาลว่าเชื่อแล้วว่าว่าว่ามีการกระทำเกิดขึ้นและจำเลยเป็นผู้กระทำ คือมันก็มีเพียงมีข้ออ้างหลายๆอย่างนะแล้วก็ ที่จริงแล้วก็เอ่อ ที่ว่า กฎหมายนี้ไม่ใช่ข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพถ้าถามสังเกตดูจริงๆเวลาเขาการโต้แย้งกับต่างประเทศเขาเขาจะอ้างอย่างนี้แล้วก็จะอ้างว่าต่าง ต่างในต่างประเทศไม่ว่าจะอเมริกายุโรปอะไรก็มีกฎหมายรับทำนองนี้ แต่การใช้กฎหมายมันต่างกันมาก เราใช้กฎหมายข้อหานี้ เป็นกฎหมายเออเป็นข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ซึ่งมันไม่ควรจะมีอยู่ในในการปกครองระบอบประชาธิปไตย นะครับ นี่นี่คือเหตุผลที่ที่ เราสมควรที่จะเรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎหมายนี้ ที่จริงแล้วผมยังมีมีเรื่องที่ที่เตรียมมาที่อยากจะฝากคำถามถึงคุณประยุทธ์นะฮะแล้วก็ แล้วก็หลายๆคนที่เอ่อบางคนที่ที่มีความคิดเกี่ยวกับเอ่อ ว่าอ่าว่าไม่ควรจะยกเลิกนะมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่า ดูเวลาแล้วก็คงคงจะต้องขอขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณครับ